บล็อก Flash Drive ใช้ได้เฉพาะ Windows 10 Pro Windows 10 Enterprise Windows 10 Education นะครับเวอร์ชัน Pro กับ Enterprise นะครับนอกเหนือจากเวอร์ชันนี้เช่นเวอร์ชัน Home อะไรพวกนี้จะไม่สามารถบล็อกได้นะครับได C กับได D นะครับไดที่อยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ Flash Drive จะเป็นไดนี้นะครับได E ทำไม Flash Drive ก็จะมีไฟล์งานไฟล์รูปนะครับแล้วก็โปรแกรมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวิธีบล็อกนะครับให้เรามาคลิกที่ Start นะครับพิมพ์ว่า run นะครับ run นะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลย พิมพ์คำสั่งว่า gpedit นะครับ .msc นะครับเสร็จแล้วกด enter คลิกที่ administrative template system ก็คืออันนี้นะ คลิกซ้ายตรงนี้นะครับ ไปที่ system นะครับ system ตรงลูกศรหรือว่าจะดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ หาคำว่า removable state access นะครับ ก็คือตรงนี้ให้เราคลิกซ้ายหนึ่งทีนะครับ เพราะว่ามันไม่มีหน้าต่างซ่อนแล้วนะครับ ก็ให้เราดูทางขวามือต่อไปนะครับ ก็จะโชว์การเชื่อมต่อทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CD นะครับ floppy disk นะครับ ซึ่งมันไม่มีแล้วนะครับ removable ตรงนี้ก็คือ Flash Drive ของเรานะครับ มันจะมีอยู่ 3 นะครับ อันดับแรกนะครับ execute นะครับ แล้วก็ deny read นะครับ deny write นะครับ อ่านเขียนประมาณนี้ ย่อหน้าต่างนี้ลงมานะครับก็เปิด this PC ขึ้นมานะครับ คู่กันเลย ตรงนี้นะ ได E เป็น Flash Drive เรานะครับ มาถึง removable นะครับ อันแรกนะครับ deny execute นะครับทำการคลิกขวา แล้วก็กด edit นะครับ คลิกที่คำว่า enable หลังจากนั้นกด apply แล้วก็โอเค ต่อไปนะครับ deny นะครับ read access ก็มาคลิกซ้าย1ที หรือว่าจะดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ มาคลิกที่ enable apply 1ที แล้วก็โอเค เห็นไหมเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วนะครับ ต่อไปก็ช่องสุดท้ายนะครับ deny write นะครับ access ดับเบิลคลิกไป enable apply แล้วก็ setting เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาลองขยายครับ This PC เต็มจอแล้วกัน refresh หนึ่งที เห็นไหมครับ Flash Drive เรานะครับ โชว์ขึ้นนะครับ โชว์ขึ้นมาว่าได E นะครับ แต่ไม่สามารถเปิดเข้าไปได้นะครับ เห็นไหม access is denied นะครับ คลิกขวาดู open ไม่ได้นะครับ คลิกขวา property ล่ะ ไม่โชว์อะไรเลยนะครับ เป็นอันน้ำหมดเลยนะครับไว้ก็ไม่โชว์ ไม่สามารถอ่านเขียนได้นะครับ เราลองดึง Flash Drive ออกก่อนนะ เห็นไหมไดหายนะครับ แล้วก็ลองเสียบเข้าไปใหม่ดู ไดกลับมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ไม่ว่าจะเอา Flash Drive อะไรก็ได้นะครับมาเสียบจะไม่สามารถเปิดอ่านข้อมูลและเขียนข้อมูลได้นะครับทุกชนิด ส่วนถ้าเป็น USB เมาส์คีย์บอร์ดล่ะก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ เราปิดแค่ตัว Flash Drive อย่างเดียวนะครับ